ตีทำไม นะ ไปเลย จะไปไหนก็ไปเลย ไม่ต้องมาทำหน้าทำตา ใช้กำลังนี่ นิสัยไม่ดีนะยังยัง ยัง ยัง จะให้อยู่คนเดียวเลยนะ จะให้หมาป่ามากัดเลย กลัวไหมหมาป่า จะให้มากัดเลย อยู่คนเดียว แม่จะไม่อยู่ด้วยละ อยู่คนเดียวไปเลย ไม่ต้อง ไป ขอโทษแม่ก่อน ขอโทษแม่ก่อน ขอโทษครับก่อน ขอโทษครับแม่ก่อน ขอโทษครับ